สวัสดีค่ะ พบกับอาจีและช่อง AJI NEW CAR Family ค่ะ ตอนนี้อาจีอยู่ที่โชว์รูมมาด้าซัมดาบีสาขาสำนักงานใหญ่ค่ะ พาทุกท่านมาพบกับตัว Mazda CX-3 ค่ะ 2.0 BASE Plus ตัวโฉมปี 2022 นี้ค่ะ ราคาอยู่ที่ 809,000 บาทค่ะ เรามารับชมตัวรถกันเลยค่ะ มิติตัวถังของรถค่ะ ความยาวอยู่ที่ 4,275 มิลลิเมตร ความกว้าง 1,765 มิลลิเมตร ความสูง 1,550 มิลลิเมตรค่ะ เรามาเริ่มตั้งแต่ด้านหน้าตัวรถกันเลยค่ะ มาตั้งแต่ด้านหน้าตัวรถด้านนี้ค่ะ นี่จะมาพร้อมกับตัวโลโก้ของ Mazda ตรงกลางที่เป็นโครเมียมค่ะ กระจังหน้าค่ะที่ตกแต่งแบบโคโดดีไซน์ค่ะ ตัวนี้จะเป็นตัวสีเทานั่นเองค่ะ มองดูอย่างนี้คือจะกลืนไปกันกับสีตัวรถเลยที่เป็นสีดำค่ะ จะบอกว่าสีตัวรถที่เป็นสีดำตรงนี้จะยังมีตัวเหมือนเหลือบๆข้างในค่ะ ที่เขาเรียกกันว่าสีดำมุกนั่นเองค่ะ จะบอกว่าสีสวยน่าใช้มากๆเลย เขามาพร้อมกับเซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้าถึง 4 จุดค่ะ และตกแต่งกระจังด้านหน้าด้วยเส้นตัดโครเมียมค่ะทำให้รถดูดีมีสไตล์น่าใช้มากๆเลยค่ะ มากันต่อฝั่งด้านนี้ค่ะอาจีจะพาดูในส่วนของไฟหน้าค่ะ ไฟหน้าตัวนี้ค่ะจะเป็นไฟหน้า Projector Lens แบบ LED ค่ะ มาพร้อมกับระบบไฟหน้าปรับระดับสูงต่ำอัตโนมัติด้วยค่ะ ระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติค่ะ มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light แบบ LED ด้วยค่ะ ส่วนด้านล่างตรงนี้ค่ะ มาพร้อมกับไฟฉุกเฉินคู่หน้า หรือไฟเลี้ยวคู่หน้านั่นเองค่ะ จะอยู่ทางด้านล่างด้านนี้เลย ตกแต่งด้วยกรอบตัวครอบตรงนี้ค่ะ ที่เป็นสีดำเงานั่นเองค่ะ มาดูในส่วนของด้านข้างตัวรถกันค่ะ ก่อนจะลงมาที่ล้อค่ะอาจิจะให้ดูในส่วนของซุ้มล้อด้านข้างค่ะ จะเป็นซุ้มล้อสีดำเพื่อเพิ่มความดุดันของตัวล้อนั่นเองค่ะ ในส่วนของล้อด้านข้างตรงนี้ค่ะ ยางตรงนี้ค่ะจะเป็นยางของ Bridgestone ทั้ง 4 เส้นเลย สเปคยางอยู่ที่ 215 ค่ะ ทับ 60 R16 ค่ะ จะเป็นล้ออัลลอย สีเงินค่ะ หรือสีเทาค่ะ ขนาด 16 นิ้ว ด้านหน้าจะเป็นดิสเบรกพร้อมช่องระบายความร้อนค่ะ เข้ามาพร้อมกับช่วงล่างด้านหน้าค่ะ ที่เป็นอิสระ MacPherson Strut พร้อมเหล็กกันโคลงค่ะ กระจกมองข้างค่ะ ตัวนี้ค่ะ ด้านบนตรงนี้จะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถเลย ตรงกลางมาพร้อมกับไฟเลี้ยวด้านล่างจะเป็นรมดำค่ะ ในส่วนของตัวเปิดประตูด้านข้างของฝั่งคนขับด้านนี้ค่ะ ตัวจับค่ะจะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถ พร้อมช่องเสียบกุญแจ แล้วก็ปุ่มกุญแจอัจฉริยะค่ะ จะบอกว่า น่าใช้มากๆเลยค่ะ หาที่จอดรถได้อย่างสะดวกสบายด้วย มาทางฝั่งของผู้โดยสารด้านหลังค่ะ ตัวนี้แถวที่ 2 ก็จะเป็นตัวจับสีเดียวกันกับตัวรถเลย ลงมาที่ล้อด้านหลังกันค่ะ ในส่วนของยางด้านหลังตรงนี้ก็จะเป็นยางของ Bridgestone ทั้ง 4 เส้นเช่นเดียวกันค่ะ สเปคยางค่ะ ตรงนี้ของเขาค่ะ จะอยู่ที่ 215 ค่ะ /60 R16 ค่ะ ด้านหลังจะเป็นดิสเบรก ตัวนี้ค่ะ มาพร้อมกับช่วงล่างด้านหลังค่ะ ที่เป็นกึ่ง torsion beam ค่ะ มาดูด้านท้ายของตัวรถค่ะ ด้านบนค่ะจะเป็น shark fin สีเดียวกันกับตัวรถขนาดใหญ่เลย แบบนี้เลย สปอยเลอร์หลังสีดำค่ะ พร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 แบบ LED ค่ะ โลโก้ด้านหลังของ Mazda โดดเด่นสะดุดตาค่ะ เข้ากับสีรถที่เป็นสีดำมุกเป็นอย่างดีเลยค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบโครเมียม ตัวฟอนต์บอกรุ่น CX-3 ทางฝั่งด้านซ้ายของตัวรถค่ะ แล้วก็ในส่วนของที่เป็นเครื่องยนต์ Skyactiv G ทางฝั่งด้านขวาของตัวรถค่ะ ไฟค่ะ ไฟท้ายค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟท้ายแบบ LED ค่ะ จะบอกว่าเป็นทรงกลมสวยแบบนี้เลย น่าใช้มากเลยค่ะ ตัวโคมด้านบนตรงนี้ค่ะ ที่ตกแต่งด้วยสีดำเงาค่ะ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะ ด้านหลังของตัวรถค่ะ ยังมาพร้อมเซ็นเซอร์กะระยะด้านหลังถึง 4 จุดค่ะ แล้วก็กล้องช่วยถอยจอดด้านหลังค่ะ ด้านล่างจะมีท่อไอเสียแบบเป็นท่อคู่เลยค่ะ มี diffuser ด้านหลังที่เป็นตัวสีดำนั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูภายในห้องสัมภาระท้ายในตัว Mazda CX-3 กันค่ะ เปิดขึ้นมาใช้งานง่ายแล้วก็เบามากๆเลยค่ะ กับประตูสัมภาระท้าย ห้องเก็บของหรือห้องสัมภาระท้ายจะบอกว่ากว้างขวางมากเลยค่ะ นี่เขามีที่ตัวเกี่ยวทั้งสองฝั่งเลยค่ะ ด้านซ้ายและด้านขวาเพื่อเพิ่มความสะดวกสบายในการใช้งาน ทางฝั่งด้านซ้ายด้านนี้ค่ะ ด้านขวาค่ะ ขออภัย ตรงนี้ก็จะเป็นไฟส่องสว่างภายในห้องสัมภาระท้าย ด้านล่างค่ะ ตรงนี้เปิดขึ้นมาก็จะมีแม่แรงแล้วก็ยางอะไหล่ค่ะ อีก1เส้น ส่วนยางอะไหล่ตัวนี้ค่ะ จะเป็นสเปคนี่เลย 185/60 R16 ค่ะ จะเป็นยางของดันลอปนั่นเอง ไปกันค่ะ เดี๋ยวอาจีจะพาทุกท่านค่ะ ไปรับชมภายในห้องผู้โดยสารแถวที่ 2 กันค่ะ ตอนนี้อาจิก้าวเข้ามาภายในตัวรถเป็นที่เรียบร้อยค่ะ ตรงนี้ค่ะจะบอกว่าเป็นเบาะหนัง ตัดกับตัวเบาะผ้าค่ะ นั่งได้นุ่มสะดวกสบายมากๆเลยค่ะ ในส่วนตรงกลางตรงนี้จะเป็นเบาะหนังพร้อมกับที่เท้าแขนค่ะ ที่วางแขนเท้าแขน พร้อมช่องวางแก้วน้ำ2จุดค่ะ มาดูในพื้นที่ใช้สอยด้านตรงช่วงขาค่ะ ตรงนี้ legroom กว้างขวางค่ะ นั่งได้สะดวกสบายมากๆเลยกว้างขวาง สามารถนอนเอนแบบปรับเอนได้ค่ะ ในส่วนของเบาะตรงนี้ก็พับได้เพิ่มขนาดห้องสัมภาระท้ายได้อีกด้วยค่ะ ด้านบนค่ะ headroom ไม่ติดไม่ชนเลย มีที่เกี่ยวของตัวด้ามจับด้านบนทั้งสองฝั่งซ้ายและขวาค่ะ มีไฟส่องสว่างของห้องผู้โดยสารแถวที่2ด้วย จะบอกว่าดีและน่าใช้มากๆเลยค่ะ ตรงนี้ก็เราก็สามารถปรับตัวเบาะได้เลย มาทางฝั่งของประตูด้านข้างด้านนี้ค่ะ ที่เท้าแขนหรือแม้กระทั่งพนักพิงด้านนี้ค่ะ ตัวนี้ค่ะ จะเป็นหนังสีเทาตะเข็บด้ายสีเทาค่ะ ด้านล่างจะเป็นสีดำตะเข็บด้ายสีเทาเช่นเดียวกัน ด้านนี้ตัวพื้นหลังของตัวปุ่มกดกระจกค่ะ จะเป็นลายแคปล่าค่ะ ด้านล่างก็จะมีช่องวางขวดน้ำ1จุดค่ะ ไปกันค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกันทางฝั่งของคนขับด้านหน้ากันค่ะ ทางฝั่งของคนขับด้านหน้าตรงนี้ค่ะ ตัวเปิดประตูค่ะ ตัวนี้จะเป็นสีเงินค่ะ ตกแต่งด้วยตัวครอบที่เป็นสีเทา ด้านล่างจะเป็นหนังสีเทาตะเข็บด้ายสีเทาค่ะ สามารถสัมผัสได้เลย ปุ่มฟังก์ชันต่างๆค่ะ ก็จะมีตัวปรับกระจกพับกระจกค่ะ เป็นแบบไฟฟ้า ล็อกรถปลดล็อกรถ กระจกไฟฟ้าทั้ง4บานอัตโนมัติฝั่งด้านคนขับค่ะ ก็จะมีช่องวางขวดน้ำด้านล่างค่ะ1จุด ช่องวางของด้านข้างค่ะ สามารถเอื้อมมือเข้าไปแล้วก็จะมีช่องเล็กๆด้านในอีกค่ะ ก้าวเข้ามาอยู่ภายในห้องผู้โดยสารค่ะ ตรงนี้จะเป็นเบาะผ้าตรงกลางในส่วนของรับกับสรีระและก็สะโพกของเราค่ะ ส่วนด้านข้างตรงนี้จะเป็นเบาะหนังนั่นเอง สามารถปรับเลื่อน ปรับเอนตามความต้องการของเราได้เลย ปรับดันขึ้นมาแบบนี้ได้เลยค่ะ สะดวกสบายมากๆ พวงมาลัยค่ะ ก็จะเป็นพวงมาลัยหนังสีดำ สามารถปรับทิศทางของพวงมาลัยได้ถึง 4 ทิศทางค่ะ ปรับความต้องการตามการขับขี่ของเราได้อย่างสะดวกสบายเลย ฝั่งทางด้านขวาของพวงมาลัยค่ะ ด้านนี้จะมีช่องปรับอากาศที่เป็นทรงกลม ตกแต่งด้วย piano black สีดำเงา ปุ่มฟังก์ชัน i stop off TCS off แล้วก็ตัวปิดระบบเซ็นเซอร์ค่ะ ลงมาด้านล่างก็จะมีสัญลักษณ์ของตัวเปิดฝากระโปรงเครื่องยนต์ด้านหน้าทางฝั่งด้านซ้าย แล้วก็ถังน้ำมันเชื้อเพลิงทางฝั่งด้านขวาค่ะ อาจิจะพาทุกท่านไปรับชมภายในห้องโดยสารกันค่ะ ตอนนี้อาจิพาทุกท่านมาอยู่กันภายในตัวรถของตัว Mazda CX-3 โฉมปี 2022 ค่ะ เรามารับชมภายในกันเลยค่ะ อาจีจะพารับชมภายในกันไปทีละส่วนค่ะ จะเริ่มตั้งแต่ในส่วนของมาตรวัดหรือเรือนไมล์ค่ะ จะมีจอแสดงผลข้อมูลต่างๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งด้านซ้ายค่ะ จะเป็นตัว ฝั่งวัดรอบการขับขี่ มีข้อมูลการขับขี่ค่ะ ทางฝั่งตรงกลางด้านหน้าตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของเข็มค่ะ ตัวนี้ก็จะวัดรอบในการขับขี่ ทางฝั่งด้านขวาจะเป็นในส่วนของหน้าจอบอกแสดงผลข้อมูลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นถังน้ำมันเชื้อเพลิง อุณหภูมิภายนอกตัวรถค่ะ สามารถกดดู ในส่วนของ Type A Type B ได้จากฝั่งก้านสีดำด้านบนด้านนี้ค่ะ จะอยู่ในส่วนของข้อมูลทางฝั่งจอทางด้านซ้ายค่ะ ตกแต่งด้วยด้านบนค่ะ ตรงนี้จะเป็นลายเคปล่าค่ะ ด้านล่างตรงนี้ก็ในตัวของมาตรวัดจะเป็นตัวตัดเส้นที่เป็นสีเงินนั่นเองค่ะ พวงมาลัยค่ะ จะเป็นพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันค่ะ ตัวนี้จะมาพร้อมกับตัวปุ่มฟังก์ชันทางฝั่งด้านซ้าย ที่มีเพิ่มเสียงลดเสียงระบบสั่งการด้วยเสียงค่ะ มีปุ่มฟังก์ชันรับสายวางสาย ทางฝั่งด้านขวาจะเป็นปุ่มระบบเซตข้อมูลต่างๆค่ะ จะอยู่ทางด้านนี้ทั้งหมดเลย จะมีสัญลักษณ์ถุงลมนิรภัยด้านล่างค่ะ มาต่อกันทางฝั่งของด้านนี้ค่ะ ตรงกลางค่ะ ในส่วนของตรงกลางด้านนี้เลย จอแสดงผลค่ะ สามารถรองรับตัว Apple CarPlay หรือ Android Auto ด้วย ตัวนี้ก็จะมีนี่ค่ะ ระบบ Entertainment ตัว ให้เราดู ต่างๆ มีระบบ Setting มี Navigation มีระบบการตั้งค่า ไม่ว่าจะเป็นการตั้งค่าหน้าจอ Display ค่ะ สามารถเปลี่ยนโหมดตรงนี้ได้เลย ตามความต้องการของเราได้เลยค่ะ เลื่อนดูแอปพลิเคชันตรงนี้ได้เลย ลงมาด้านล่างกันค่ะ ด้านนี้ค่ะก็จะเป็นตัวปรับอากาศทรงกลมทางฝั่งของด้านข้างพวงมาลัยของคนขับนั่นเอง ส่วนทางฝั่งของผู้โดยสารค่ะ จะเป็นในส่วนของที่เป็นช่องพร้อมกับตัว จับ ที่เป็นตัวตัด จะมีตัวตัดเส้นมาให้ด้วย ด้านบนตรงนี้จะมีปุ่มสัญญาณไฟฉุกเฉิน ที่อาจีจับอยู่ตรงนี้ค่ะ จะบอกว่าเป็นตัว soft touch นั่นเอง วัสดุในการใช้ของเขาด้านนี้ ลงมาด้านล่างค่ะ ระบบปรับอากาศค่ะ ก็จะเป็นระบบปรับอากาศแบบมือหมุนตรงด้านนี้เลย ปรับความแรงพัดลมได้ถึง 4 ระดับค่ะ ปรับอุณหภูมิความเย็นทางฝั่งด้านซ้ายค่ะ ก็จะมีสัญลักษณ์ตัวเส้นตัดบอก ก็จะมีสีน้ำเงินสีแดง ทางฝั่งด้านขวาก็จะเป็นโหมดของช่องลมค่ะ สามารถปรับเปลี่ยนการ ความต้องการของเราได้เลย ลงมาด้านล่างค่ะ ในตัวนี้ก็จะมี power outlet charge ทางด้านขวา 1 จุด ช่องเสียบ AUX ช่องเสียบ USB 2 จุด แล้วก็จะมี SD card และในตัวนี้ค่ะ ในตัวโฉมปี 2022 นี้ เขาให้ด้านนี้มาด้วยค่ะ ในตัวนี้จะมีระบบชาร์จโทรศัพท์แบบไร้สายค่ะ หรือที่เขาเรียกว่า wireless charge นั่นเองค่ะ สามารถวางสมาร์ทโฟนตรงกลางด้านนี้ได้เลย เกียร์ค่ะ จะเป็นเกียร์อัตโนมัติ จะมีตัวปุ่มฟังก์ชันการขับขี่เป็นโหมดสปอร์ตค่ะ สามารถปรับเปลี่ยนโหมดการขับขี่ได้ ปุ่ม Shift Lock ทางฝั่งด้านขวาของเกียร์ค่ะ ในกรณีที่เราต้องการจอดซ้อนคัน มาปุ่มฟังก์ชันด้านล่างตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นตัวการสั่งงานการใช้งานของตัวหน้าจอทัชสกรีนนั่นเอง ก็จะมีเพิ่มเสียงลดเสียง มีเป็นปุ่มเน มีปุ่ม bookmark ให้เราค่ะ เบรกมือจะเป็นเบรกมือไฟฟ้า มีเป็นออโต้โฮค่ะ ที่เท้าแขนวางแขนจะเป็นหนังสีดำตรงกลาง ดันขึ้นมาเลยค่ะ ตรงนี้จะมีช่องวางสามารถ adapt ใช้งานได้ค่ะ เราสามารถถอดตัวนี้ออกได้ แล้วก็วางของสัมภาระต่างๆได้เลย หรือจะใส่ตัวนี้ลงไปค่ะ จะเป็นตัวช่องแบ่งของตัววางแก้วน้ำและขวดน้ำค่ะ นี่จะมีตัวช่องมาให้แบบนี้ แล้วก็กดด้านล่างตรงนี้ได้เลย แล้วก็พับเก็บได้อย่างสะดวกสบายเลยค่ะ มีช่องวางของด้านล่างตรงนี้อีกหนึ่งช่อง หน้าตากุญแจค่ะ จะเป็นแบบนี้ รูปทรงหรูหราแบบนี้เลย ก็จะมีตัวปุ่มฟังก์ชันการใช้งานด้านข้างค่ะ เบาะฝั่งผู้โดยสารค่ะ ตรงนี้ค่ะ หัวหมอนจะเป็นหนัง ตัวพนักพิงหลัง ด้านนี้ก็จะเป็นหนังเช่นเดียวกัน ส่วนของหลังแล้วก็สะโพกของเราค่ะ ด้านล่างจะเป็นตัวผ้านั่นเอง จะเป็นผ้าสีดำ ปีกด้านข้างจะเป็นหนังเหมือนกันค่ะ ใช้งานนั่งได้สะดวกสบายและนุ่มมากๆเลยค่ะ สามารถเลื่อนได้เลย ปรับเอนได้เลย มาด้านหน้ากันค่ะ กล่องเก็บของเก็บคู่มือตัวนี้จะบอกว่ากว้างและจุของได้เยอะมากๆค่ะ จะมีสัญลักษณ์ถุงลมนิรภัยด้านหน้าตรงนี้ด้วย ด้านบนกันต่อเลยค่ะ ด้านบนตรงนี้ที่บังแดดขนาดใหญ่ๆเลย ฝั่งของคนขับค่ะ จะมีช่องเสียบบาตร กระจก ให้เราใช้งาน ฝั่งด้านซ้ายก็จะมีกระจกให้ใช้งานอีกหนึ่งช่องเหมือนกันค่ะ ตัวนี้ก็ในส่วนของตัว Mazda CX-3 คันนี้สามารถใช้ได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชายเนาะเขาก็เลยตอบโจทย์ในการให้กระจกมาทั้งสองบานแบบนี้เลย ด้านบนค่ะ ก็จะเป็นไฟส่องสว่างภายในห้องผู้โดยสาร ช่องใส่แว่นด้านบน ตัวนี้ก็จะเป็น ตัวกระจกมองหลัง มีตัวฟังก์ชันดันปิดดันขึ้นแบบนี้ให้เราใช้งานง่ายค่ะ ในตัว Mazda CX-3 ค่ะ ตัว Base Plus ปี 2022 คันนี้ค่ะ เขามาพร้อมกับจอทัชสกรีนขนาด 7 นิ้วตัวลำโพง 6 จุด ถุงลมนิรภัย 6 ตำแหน่งค่ะ ระบบชาร์จโทรศัพท์แบบไร้สายค่ะ ระบบเบรก ABS EBD ค่ะ ระบบช่วยออกตัวขณะอยู่บนทางลาดชัน ระบบเตือนเมื่อมีรถในจุดอับสายตาหรือขณะเปลี่ยนเลนค่ะ ระบบเตือนเมื่อมีรถในจุดอับสายตาขณะถอยค่ะ ด้วยความที่เขามีระบบเซ็นเซอร์ด้านหน้า 4 จุด และด้านหลัง 4 จุดค่ะ อาจีจะพาทุกท่านไปรับชมข้อมูลเพิ่มเติมของห้องเครื่องยนต์ด้านหน้ากันค่ะ อาจีจะพาทุกท่านไปรับชมข้อมูลเพิ่มเติมของห้องเครื่องยนต์ด้านหน้าในตัว Mazda CX-3 คันนี้กันค่ะ มาค่ะ ตัว Mazda CX-3 คันนี้ค่ะ นี่ค่ะ หน้าตาของเครื่องยนต์ Skyactiv G ขนาดใหญ่เลยค่ะ ในตัว Mazda CX-3 ในโฉมปี 2022 นี้ค่ะ ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์เบนซินค่ะ 2.0 Skyactiv G ค่ะ เครื่องยนต์เบนซิน Skyactiv G 2.0 ลิตร 1,997 ซีซี Duo H-VT Direct Injection กระบอกสูบคูณระยะช่วงชักค่ะ 83.5 คูณ 91.2 มิลลิเมตรค่ะ อัตราส่วนกำลังอัด 14.0 ต่อ 1 กำลังสูงสุด 156 แรงม้าที่ 6,000 รอบต่อนาทีค่ะ แรงบิดสูงสุดค่ะ 204 นิวตันเมตร ที่ 2,800 รอบต่อนาที จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 6 จังหวะพร้อม manual mode ค่ะ ขับเคลื่อน 2 ล้อ รองรับน้ำมันสูงสุด E85 ค่ะ จะมีทั้งหมด 3 รุ่นย่อยค่ะ ในส่วนของรุ่นที่อาจิทำการรีวิวอยู่ในขณะนี้ค่ะ ตัวนี้จะเป็นตัว Mazda CX-3 2.0 Base Plus ค่ะ จะเป็นตัวราคา 809,000 บาทค่ะ ท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจในตัวรถยนต์ Mazda คันนี้ค่ะ สามารถเข้ามาสอบถามรายละเอียดอื่นๆเพิ่มเติมกับทางโชว์รูม Mazda ซัมดาบีสาขาสำนักงานใหญ่ได้เลยค่ะ ขอขอบคุณทางโชว์รูม Mazda ซัมดาบีสาขาสำนักงานใหญ่ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้อาจิได้มาถ่ายทำและรีวิวในตัว Mazda CX-3 ตัวโฉมปี 2022 นี้ค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านค่ะที่เสียสละเวลาในการรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องอาจิ New Car Family กันด้วยค่ะ พบกับอาจิใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ